Virtual Influencer กำลังมา Influencer จริงโดนแย่งงานแน่ดูนี่ดิ
นี่แสดงว่ายังไม่เคยดู Virtual วันโอวัน ของช่อง Future Proof ใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่ได้ดูไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ฟังนะ จุดเริ่มต้นมันก็ต่างกันมากๆละ Influencer อ่ะเขามีไลฟ์สไตล์ของเขาที่ชัดเจน มีความสนใจในสิ่งนั้นๆ แล้วทางแบรนด์มองเห็นว่าตัวของ Influencer มีความตรงกับภาพลักษณ์แบรนด์ ซึ่งทำให้ Influencer นั้นเปรียบเสมือนคนขาย Product และเป็นช่องทางการนำเสนอให้กับแบรนด์นั้น
ผมจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆแต่ในอีกด้านหนึ่ง Virtual Influencer ด้วยความที่มันถูกสร้างขึ้นมาจากโปรแกรม ฉะนั้นความน่าสนใจของตัว Virtual จริง ๆ แล้วมันถูกเซตมาตั้งแต่คนผลิตแล้ว ซึ่งความเจ๋งของ Virtual Influencer อ่ะคือเขาสร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนบางกลุ่มโดยเฉพาะเลยล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก่อนเขาจะผลิตได้หนึ่งตัวขึ้นมาเนี่ย เขาต้องศึกษาตลาดก่อนนะ ว่ากลุ่มเป้าหมายเขาชอบคนประมาณไหน สัญชาติอะไร สีผิวอะไร โครงหน้า ดวงตา บุคลิกเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งคำพูดที่เขาชอบเนี่ย ก็ยังต้องศึกษา กิจกรรมที่ชอบทำเป็นยังไง ซึ่งก็เหมือนกับการสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาเลยแหละ
แล้วไปนึกว่าจะโดนแย่งงาน
คือพูดง่ายๆเลยนะ Virtual Influencer เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแบบเฉพาะกลุ่ม จะต้องมีการศึกษากลุ่มเป้าหมายก่อน จึงสร้างขึ้นมาได้ ไม่เหมือนกับ Influencer ที่เป็นคนจริงๆ ที่เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วมีคนที่ชอบติดตามเขา ฉะนั้น Virtual Influencer ไม่มีทางมาแย่งงานของ Influencer ทั่วไปหรอก Objective ตั้งต้นมันก็ต่างกันอยู่ละ Virtual Influencer จะมีความ Commercial สูงกว่า แต่ Influencer คนจริงๆเนี่ยจะมี Personality ที่จับต้องได้มากกว่า
โอเคโอเค get แล้ว get แล้ว
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ถ้าต้องขายสกินแคร์ทางแบรนด์จะเลือกใช้ใครมากกว่ากัน ก็ต้องเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนจริงๆอยู่แล้ว เพราะว่า Virtual Influencer อ่ะมันไม่มีผิวหนังจริงๆ พูดยังไงคนก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิดแบรนด์จะใช้ก็คงจะใช้ให้มาโปรโมทแบรนด์มากกว่า ให้รู้ว่าแบรนด์นั้นอ่ะมีความทันสมัย ใช้มาทำอะไรสนุกๆ ไม่ใช่มารีวิว ยังไงก็ต้องเป็น Virtual Influencer อยู่แล้ว
อ่า
สรุปง่ายๆเลยนะ Virtual Influencer กับ Influencer อ่ะไม่มีทางแย่งงานกันหรอก เพราะว่าฟังก์ชันในการทำงานอ่ะมันค่อนข้างมีความต่างกันมาก อย่างเห็นได้ชัด
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ไม่พลาดสาระดีๆ กับ Virtual วันโอวัน ฝากไลค์ Follow แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ